เมื่อเห็นทุกข์จึงเห็นธรรม เมื่อเห็นธรรมจึงเห็นแสงสว่างแห่งปัญญา เจริญธรรมสวัสดีแด่ท่านทั้งหลาย คลิปนี้จะเป็นการบรรยายธรรม เล่าสู่กันฟัง ในหัวข้อเรื่อง ความพิสดารของบัวดอกสุดท้าย เมื่อการถือกำเนิดได้ถูกสร้างขึ้นมาจากความสมดุล เช่นหยินกับหยาง จากพลังทั้งสองด้าน เพื่อให้เกิดความเท่าเทียมกัน นำไปสู่ความสมดุลของทุกๆสรรพสิ่งในโลกธาตุนี้ เมื่อจิตดวงเดียวที่เป็นพลังคู่สมดุล เหมือนชายกับหญิง เหมือนไฟกับน้ำ เหมือนพระอาทิตย์คู่กับพระจันทร์ เหมือนกลางวันคู่กับกลางคืน มีความเข้มแข็งและความอ่อนโยน เป็นสมดุลอยู่ในจิตดวงเดียวกัน มันเป็นความพิสดาร ความประหลาด แต่กลับให้ความสมดุลที่ยิ่งใหญ่ เมื่อถึงยามที่วัฏจักรแห่งโลกธาตุได้ก่อกำเนิดให้ถึงวาระแห่งภัทรกัป ดอกบัวห้าดอกได้อุบัติขึ้นมา ถือกำเนิดเป็นพระพุทธเจ้าห้าพระองค์ ทั่วทั้งโลกธาตุต่างก็จับจ้อง บัวดอกสุดท้ายที่พิเศษและยิ่งใหญ่ เพราะความแปลกประหลาดพิสดาร ชนิดที่ว่าหาได้ยากยิ่ง และที่สำคัญไม่เคยมีและไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน เมื่อพระพุทธเจ้าในแต่ละกัปนั้น จะมีสูงสุดคือสี่พระองค์เท่านั้น จากที่เคยมีมาและปรากฏในโลกธาตุ เมื่อดวงจิตทั้งสี่ดวงนั้น ย่อมให้กำเนิดเกิดเป็นพระพุทธเจ้าสี่พระองค์ แต่หนึ่งดวงจิตสุดท้ายนั้น เกิดจากพลังธาตุแห่งความสมดุล เป็นคู่ชายและหญิงอย่างเท่าเทียม ประดุจดังฝาแฝดที่เกิดมาพร้อมกัน เมื่อจิตดวงสุดท้าย พ่วงฝาแฝดมาเกิดคู่กัน ความแปลกประหลาดพิสดารจึงเกิดขึ้น เป็นไปไม่ได้ หาได้ยาก พิเศษ พิสดาร เมื่อหนึ่งดวงจิตได้แตกออก กลายเป็นสองกายธาตุ สร้างบารมีไปพร้อมกัน ความเป็นไปได้ของบัวดอกสุดท้าย จึงอยู่บนพื้นฐานของความยากลำบาก ทั้งพละกำลัง ทั้งปัญญาในการสร้างบารมี แม้ถ้าหากว่าบัวดอกสุดท้ายนั้นเป็นผู้หญิง ก็จะกลายเป็นเรื่องที่น่าอัศจรรย์ใจของโลกธาตุนี้ ความเท่าเทียมของหญิงและชาย ฆราวาสผู้บรรลุธรรม แต่งเครื่องทรงแบบจักรพรรดิราชา มิได้แต่งกายอยู่ในแบบสมณเพศ เฉกเช่นพระพุทธเจ้าทั้งสี่พระองค์ เครื่องทรงพระจักรพรรดินั้น จะเป็นราชาหรือจักรพรรดินีที่เป็นผู้หญิง ก็ต้องย่อมมีสิทธิ์บนบัลลังก์ของตน เมื่อบัวดอกสุดท้ายได้ถือกำเนิดขึ้น เพื่อเป็นมารดา เป็นผู้โอบอุ้มและเลี้ยงดูบุตร เป็นผู้นำแสงสว่างความรุ่งเรือง มาให้แก่เหล่าสรรพสัตว์ทั้งหลาย เมื่อบัวดอกสุดท้าย จะประกาศก้องทั่วทั้งโลกธาตุแห่งนี้ ให้ยอมรับในพลังคู่ความสมดุล ที่เรียกร้องความเท่าเทียมกัน เมื่อบุรุษนั้นเปรียบได้ดังแสงสว่างจากพระอาทิตย์ อันอิสตรีย่อมเปรียบได้ดังแสงสว่างจากพระจันทร์ ในยามที่พระศรีอานได้เสด็จไปไหว้สักการะบูชาพระจุฬามณีนั้น เหตุใดจึงเปรียบความงดงามของพระองค์เฉกเช่นพระจันทร์กันเล่า เหตุใดจึงมีแต่เหล่านางฟ้าบริวาร หลายแสนโกฏิองค์อยู่รายล้อม แต่งกายด้วยอาภรณ์หลากสีสัน ตามกำลังบุญบารมีที่สร้างมา ประดุจดั่งจันทราที่รายล้อมไปด้วยหมู่มวลดอกไม้ หลากหลายสี อันว่ามหาบุรุษที่เป็นชาย ย่อมรายล้อมไปด้วยเทวดาทั้งหลาย อันว่ามหาบุรุษที่เป็นหญิง ย่อมรายล้อมไปด้วยเหล่านางฟ้าที่เป็นบริวาร อันว่าพระภิกษุนั้น มิอาจมีสตรีรายล้อมอยู่ได้ฉันใด อันว่าฆราวาสผู้บรรลุธรรม หรือสตรีผู้บริสุทธิ์ด้วยพรหมจรรย์นั้น ก็มิอาจมีบุรุษเพศ เฝ้ารายล้อมอยู่ได้ฉันนั้น เพราะเป็นการป้องกันมลทินมิให้ต้องแปดเปื้อนมัวหมอง เพราะเหตุนี้พระศรีอานจึงไม่ถูกรายล้อมไปด้วยเหล่าเทวดา แต่ กลับรายล้อมด้วยเหล่านางฟ้า เฉกเช่นเป็นผู้นำของเหล่าสตรีเพศ ในโลกธาตุนี้ ไม่มีอะไรที่เป็นไปไม่ได้ บางอย่างก็ถูกบิดเบือน บางอย่างก็ถูกกดขี่ข่มเหง บางอย่างก็ถูกปกป้องดูแล บางอย่างก็ถูกปิดบังอำพราง เพราะกลัวความเท่าเทียมกัน สติปัญญาอันแตกฉานเท่านั้น ที่จะพิจารณาตามความเป็นจริงได้ ผู้นำเป็นหญิงพึงระวัง หมายถึง การให้สำรวมกายวาจาใจ สำรวมการกระทำคำพูด และจิตที่คิด ในสิ่งที่ไม่ดี หรือความคิดที่ชั่ว ที่เรียกว่าอกุศลกรรมทั้งหลาย กาขาวตัวนี้ คือบัวดอกสุดท้าย เพราะรู้เหตุของความเสื่อม ใครก่อไว้คนนั้นก็ต้องกอบกู้ เมื่อครึ่งหนึ่ง สร้างให้เจริญรุ่งเรือง อีกครึ่งหนึ่ง ก็ต้องกอบกู้รักษาไว้ ให้รอดพ้นจนครบห้าพันปี หนึ่งดวงจิตแต่มีสองกายธาตุ ดอกบัวที่ถืออยู่ในมือนั้น จึงเป็นบัวดอกเดียวกัน เกิดวันศุกร์เช่นเดียวกัน เกิดราศีคนคู่ ชายและหญิง ผ่าครึ่งกลางปีแบบเท่าเทียมกัน ไม่เอ็นเอียงในเรื่องของ กาลเวลา เห็นภพชาติตั้งแต่ถือกำเนิด รู้ดินแดนจริงของไข่ทั้งห้าใบ ในตำนานแม่กาเผือก ดินแดนแห่งนั้นมีอยู่จริง ณดินแดนที่เป็นสัมมาทิฏฐิ เป็นแผนที่ที่เป็นรูปดอกบัว ณผืนแผ่นดินแห่งสยามประเทศนี้ รู้เหตุของการเวียนว่าย รู้ผลของการบำเพ็ญสร้างบารมี และมีสัญลักษณ์แห่งมหาบุรุษ แต่ความจริงนั้นกลับย้อนแย้งกับความเชื่อที่งมงายและถูกบิดเบือนเอาไว้ ด้วยเพราะความจริงแล้วนั้น ผู้หญิงอยู่ในฐานะฆราวาสไม่สามารถที่จะบวชได้เหมือนกับชาย ให้อยู่ในสมณเพศ ในฐานะใดๆได้ หากบรรลุธรรมเฉกเช่นบุรุษทั่วไป จะได้รับเครื่องทรงเฉกเช่น พระยาธรรมิกราช เป็นพระเจ้าจักรพรรดิธรรมราชา อันเป็นอาภรณ์เครื่องประดับที่เชิดชูยกย่องอย่างสมเกียรติ พระพุทธเจ้าทั้งสี่พระองค์ ทรงครองนุ่งห่มผ้าไตรจีวร งดงาม อยู่ในฐานะสมณเพศบรรพชิต แต่บัวดอกสุดท้าย ทรงครองนุ่งห่มอาภรณ์งดงาม มีเครื่องประดับแต่งพระองค์ อยู่ในฐานะธรรมราชา เพราะเครื่องประดับนั้นอยู่คู่กับกายของสตรี ถ้าหากบัวดอกสุดท้ายนั้นเป็นบุรุษเพศตามความเชื่อ ที่ถูกบิดเบือนกดขี่ข่มเหงสตรีเพศไว้ ถ้าเป็นฆราวาสชายที่บรรลุธรรม ก็ต้องบวช และแต่งกายเหมือนกับพระพุทธเจ้าทั้งสี่พระองค์ คิดดูสิว่าจริงไหม เพราะมาตุคามไม่ควรอยู่ในเพศบรรพชิตตั้งแต่ต้น เมื่อพระพุทธเจ้าท่านทรงอนุญาตให้มีภิกษุณีเกิดขึ้นมาในครั้งนั้น ทั้งๆที่ท่านได้ทรงห้ามเอาไว้ แต่พระพุทธเจ้าก็ทรงกล่าวพระวาจา ให้บรรพชิตที่เป็นหญิงต้องสูญสิ้น ไปหลังจากที่ทรงปรินิพพาน ภิกษุณีจักฉิบหายเสียแล้ว จากพระวาจาในครั้งนั้น ผู้หญิงที่อยู่ในเพศบรรพชิต ไม่ว่าจะอยู่ในสถานะนักบวชในรูปแบบใดก็ตามแต่ ในเรื่องของการบำเพ็ญเพียรนั้น จะหวังมรรคผลนิพพานในการปฏิบัติในชาตินี้นั้น ย่อมเป็นไปไม่ได้ การที่ทรงห้ามนั้น เพราะภิกษุและภิกษุณี แม้นั่งคู่กัน แล้วหันหลังให้ มองผิวเผินก็แยกกันไม่ออก ผู้มีปัญญาย่อมมองเห็นถึงปัญหา และเหตุแห่งความเสื่อมเสีย มัวหมอง อันจะนำพาความวิบัติฉิบหาย เข้ามาสู่พระพุทธศาสนาได้ สตรีเพศจึงมิควรอยู่ในอาราม ฆราวาสก็บรรลุธรรมได้ สร้างได้ก็ได้ครองตามธรรม สาธุเจริญธรรม ขอนอบน้อมและสาธุการ แด่ธรรมะทั้งหมดทั้งมวล กายเจริญอริยะ จิตเจริญเมตตา ลมหายใจ ชีวิต และจิตวิญญาณ เป็นของพระพุทธเจ้า ทุกๆพระองค์ เรียกข้าว่า สีมาตุลี แสงธรรมจากบัวดอกสุดท้าย